ตอนนี้เราอยู่กันที่ดอนเมืองนะเราออกเดินทางมาตอน8โมง ขึ้นเครื่องตอน9โมงครึ่งไปที่พิษณุโลก เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันระหว่าง นั่งเครื่องบินไปกับขับรถไปเนี่ย เตรียมตัว อีกประมาณ20นาที ขึ้นเครื่องแล้ว มาถึงพิษณุโลกแล้วตอนนี้ ก็เมื่อกี้มาหูอื้อมาก แต่ก็โอเค หูไม่ได้ยินอะไรเลย ตอนนี้เป็นเวลา 11 โมงได้มั้ง เราออกจากบ้านมาตอน 8 โมงมาถึงที่พิษณุโลกตอน 11 โมงนะใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง ไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปที่เกตกัน เราก็ออกมาจากอาคารสนามบินแล้วนะตอนนี้เราก็เรียกแท็กซี่ไป เขาให้เรา150 บาทแท็กซี่เข้าตัวเมืองนะ เดี๋ยวเราก็จะไปเข้าที่พักกันนะตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 11 โมงเราใช้เวลาเดินทางประมาณ3ชั่วโมงนะจากบ้านเรามาถึงนี่นั่งรอรถประมาณ2ชั่วโมงเครื่องบินประมาณชั่วโมงเดียว
อ่าฮะ อ่าฮะ
นี่ก็มาถึงแล้วรอแท็กซี่ไปนะแท็กซี่คิดเรา3คน150 บาท
อืม
รถ shuttle bus ไม่มีวิ่งนะรู้สึกจะวิ่งเฉพาะตอนเย็นๆ
อืม
กับตอนเช้ามั้งที่จะพาคนมาเยอะๆเดี๋ยวรอก่อนนะไม่รู้ว่าลุงคันนี้เปล่า ตอนนี้เราขึ้นรถแล้วกำลังเดินทางเข้าที่พักนะ อากาศดีนะไม่ร้อนวันนี้สบายสบาย เราก็เข้ามาถึงห้องกันแล้วห้องพักเราวันนี้อยู่ที่พิษณุโลกนะ อยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟเลย นี่ด้านนอกก็จะเป็นเห็นมัสยิดด้วยมีทั้งวัดมีมัสยิดมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย นี่ตรงรอบๆตัวเมืองนะพิษณุโลก พร้อมออกเดินทางหรือยังครับ
รอตัวอยู่ เดียวเลย
เตรียมตัวออกเดินทางได้แล้วนะครับ
ไปแล้วค่ะเดี๋ยวจะกลับแล้ว เด็กก็งองแง ไม่ยอมกลับบ้านอะไรลูกทำไม
อยากอยู่ที่นี่อีกหลายวัน
bye bye โรงแรมเก็บของเสร็จแล้วเราจะไปวัดกันแล้ว
ตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดใหญ่นะวัดพระพุทธชินราชนะ เราโชคดีมากเลยกลับเข้ามาแล้วได้ที่จอดรถเลยนี่ เดี๋ยวเราจะเดินไปไหว้พระพุทธชินราชนะเข้าไปกราบพระกันก่อน
ได้สิลูก
มากันแล้วไปเตอร์เราไปขอพรกันฮะ
ฟ้าผ้าถุง
พระถุงมา
พอดีกระโปรงมันแหวกสูงไปหน่อย
ไปเดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในกัน ตอนนี้เป็นเวลา 11 โมงครึ่งนะเราอยู่ที่พิษณุโลกเดี๋ยวเราจะมาจับเวลากันว่าเราจะขับไปถึงบ้านปทุมธานีกี่ชั่วโมง เปรียบเทียบกันดูนะครับว่าแบบไหนใช้เวลาน้อยกว่ากัน ระหว่างขับรถกับเครื่องบิน ตอนนี้อยู่ที่ตัวเมืองพิษณุโลกอยู่เดี๋ยวกำลังจะออกไปแล้ว ตอนนี้บ่ายโมงครึ่งแล้วนะเราก็ขับมาแวะกินข้าวแวะซื้อนู่นซื้อนี่ไป ถึงนครสวรรค์แล้ว เราไม่ได้เลี่ยงเมืองเราเข้าเมืองมาเลยขับไปเรื่อยๆเฉยๆ ติดไฟแดงอยู่ ตอนนี้บ่ายสองครึ่งเราถึงจังหวัดอุทัยธานีแล้ว แยกไปอุทัยนะ ก็มาเรื่อยๆนะรถก็ติดเป็นระยะระยะติดไฟแดง อีกสักแป๊บหนึ่งเราก็ คงจะถึงอะไรนะสิงห์บุรีเข้าอ่างทองอยุธยาปทุมธานีแล้ว ตอนนี้เราถึงสิงห์บุรีแล้วเย้แวะมาซื้อน้ำแวะตลอดทางครับ
นานเลย
ไม่ได้ถ่ายตอนแวะกินข้าวนะ อ่ะไปเดี๋ยวขับรถกันต่อใกล้ถึงบ้านแล้วอีกนิดเดียว <laughs> แวะตลอดทางเลยครับสิงห์บุรีสิงห์บุรีนี่ดังเรื่องปลาแดดนะ นี่ร้านปลาแดดเดียวแม่ลา อ่ะมาถึงอยุธยาแล้ว แวะซื้อของอีกหน่อย ตอนนี้ก็4 โมงแล้ว เรื่อยเฉยไปเรื่อย โอเคเดี๋ยวรอเชอรี่ซื้อของเสร็จก่อนนะนี่ตอนนี้อยู่ที่เอาเลท พรีเมียมเอาเลทอยุธยา คนเพียบเลย
ไปช้อปปิ้งมา
<laughs> เอาซะหน่อยนะ
ช้อปปิ้งมา
แวะตลอดทางครับ
ก็ยังแวะต่อไป
ยังแวะต่อไป อ่ะ
หมอน
ไปเดี๋ยวออกแล้ว
ไปค่ะ
เดี๋ยวเท่าไหร่20 บาทนี่นะ
20 บาท
เป็นกาแฟที่ถูกมากเลยฟรี
เหลือไว้กินพรุ่งนี้แล้วกัน
ใช่ ใกล้แล้ว
ก็ประมาณตีไว้กี่โมงเดีย
ก็สัก5 โมง นี่ 4 โมงครึ่งแล้ว
เนาะ งั้นก็สรุปเวลาเลย
ก็ใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมงครึ่ง เราแวะประมาณสักที่ละประมาณ 10-15 นาที ถึงบ้านแล้วเย่ 4:40เราถึงบ้านกันแล้วนะครับ เดี๋ยวถอยรถเข้าบ้านก่อน โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของน้องวอเตอร์นะครับ Lazy Daddy ด้วยนะครับ เด็กบางคนลุกไม่ไหวแล้วครับง่วงนอน ลุกไหวไหมลูก จะพักอุ้มไหมครับ
ไม่
ฮะ
ไม่
ไม่ไหว
ไม่
โอเคโอเคโอเค